ไม่ต้องรอนานอีกต่อไป เมื่อค่ายสมาร์ทโฟนเปิดตัวเทคโนโลยีชาร์จไว ที่สามารถชาร์จมือถือเต็มได้ใน สี่ นาที สามสิบ วินาที ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตเทคโนโลยีชาร์จเร็ว ในวงการ smartphone นะครับ โดยรอบนี้แบรนด์ REALME ได้เปิดตัวนวัตกรรมชาร์จ smartphone ที่เร็วที่สุดในโลก โดยใช้ชื่อว่า สามร้อยยี่สิบ วัตต์ SUPERSONIC Charge ซึ่งทาง REALME นะครับทุ่มเทการวิจัยนี้เป็นเวลากว่า สอง ปี ในการพัฒนาสมดุลระหว่างกำลังไฟที่สูง แต่ยังได้แบตเตอรี่ขนาดเล็กและกระทัดรัด รวมถึงความปลอดภัยในการชาร์จเร็ว และท้ายที่สุดก็สามารถก้าวข้ามข้อจำกัดได้อย่างครบถ้วน และทาง REALME นะครับก็ได้เปิดตัวแบตเตอรี่แบบพับที่มีความจุถึง สี่พันสี่ร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์อาวร์ โดยได้แรงบันดาลใจจากกลไกของอุปกรณ์ฝาพับ มาประยุกต์ใช้ให้เป็นแบตเตอรี่แบบ quad cell ซึ่งเป็นแบตเตอรี่เชิงเดี่ยว สี่ เซลล์ที่สามารถชาร์จไฟพร้อมกันได้ แต่ละเซลล์มีความหนาไม่ถึง สาม มิลลิเมตร แต่ให้ความจุเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดีไซน์แบบเดิม ทำให้แบตเตอรี่แบบ quad cell นี้นะครับ สามารถชาร์จไฟได้เร็วขึ้นเป็นรุ่นแรกของโลก และยังคงรูปลักษณ์ที่เพรียวบางและทันสมัย รวมถึงมีการเปิดตัวหม้อแปลง Air Gap ที่จะลดความวิตกกังวลด้านความปลอดภัยของผู้ใช้งาน ผ่านการชาร์จไฟพลังงานสูง โดยจะใช้ระบบการแปลงพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าขั้นสูงแบบไร้การสัมผัสใน smartphone ซึ่งหากเกิดกรณีความเสียหายร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นแผงวงจรพัง ก็ยังมั่นใจได้ว่าไฟฟ้าแรงดันสูงจะถูกแยกออกจากแบตเตอรี่ซึ่งการแปลงไฟฟ้าและจัดการความร้อนของตัวหม้อแปลง Air Gap ทำให้เทคโนโลยีชาร์จเร็ว สามร้อยยี่สิบ วัตต์ SUPERSONIC Charge ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สำหรับเทคโนโลยี สามร้อยยี่สิบ วัตต์ SUPERSONIC Charge หรือ Pocket Cannon มีกำลังไฟอยู่ที่ สามจุดสาม วัตต์ต่อลูกบาศก์เซนติเมตร เหนือกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่ใช้ในระบบชาร์จของ REALME นะครับ ที่ก่อนหน้านี้สูงถึง สองร้อยสี่สิบ วัตต์อยู่แล้ว มาพร้อมหัวชาร์จ ยู เอส บี Type C แบบคู่ สำหรับชาร์จเร็วได้ สอง อุปกรณ์ รองรับกำลังไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์สำหรับ smartphone REALME และไฟแบบ หกสิบห้า วัตต์สำหรับแล็ปท็อปที่ใช้งานร่วมกัน ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องพกอะแดปเตอร์สำหรับเสียบกับโน้ตบุ๊กกันเลยทีเดียวนะครับส่วนความเร็วแรงนะครับของ สามร้อยยี่สิบ วัตต์ SUPERSONIC Charge จะสามารถชาร์จ smartphone จนเต็มได้ในเวลาเพียง สี่ นาที สามสิบ วินาที ชาร์จ หนึ่ง นาทีนะครับ สามารถได้พลังงานจาก ศูนย์ ถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใช้เวลาไม่เกิน สอง นาทีนะครับ ทำให้สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลข สี่ นาที สามสิบ วินาทีนะครับ ก็เรียกได้ว่าอาบน้ำยังไม่ทันเสร็จ ก็ชาร์จมือถือเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game has changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH Thailand. The future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed. World กับเรา NEOTECH Thailand.